ฟุตบอลอังกฤษคอนเฟอเรนซ์ค่ำคืนวันนี้ครับจะเป็นเกมระหว่างฮาริแฟกครับวันนี้พวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนครับผู้มาเยือนอย่างดาเกนเน่นครับสำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับเขามองว่าเจ้าบ้านเนี่ยอย่างฮาริแฟกค่ำคืนวันนี้เนี่ยเหนือกว่า ในระดับหนึ่งครับเงื่อนไขวันนี้ของเจ้าบ้านอย่างฮาริแฟกครับพวกเขาต้องเปิดบ้านและชนะเท่านั้นถึงจะได้เฮครับสำหรับคู่นี้นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาแล้วครับค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัทครับเชื่อว่าเจ้าบ้านอย่างฮาลิแฟกพวกเขาจะเปิดบ้านและเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับคุณภาพโดยรวมตอนนี้ครับจากผลงานโดยรวม5เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยเจ้าบ้านอย่างฮาลิแฟกเนี่ยพวกเขาดูดีมีภาษีกว่าอยู่เยอะเลยครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการเสมอ2และเก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึง3เกมติดๆครับประกอบกับเกมค่ำคืนวันนี้เองก็เป็นเกมในสนามในบ้านของพวกเขาด้วยเพราะฉะนั้นแล้วมั่นอกมั่นใจครับเล่นต่อหน้ากองเชียร์เล่นต่อสภาพสนามที่คุ้นเคยครับและสถิติในบ้านของพวกเขาก็แข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วส่วนทีมเยือนอย่างดากินเนมครับต้องบอกว่าคุณภาพโดยรวมของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการไม่สามารถชนะใครได้เลยครับแพ้3เสมอ2แล้ววันนี้ยังต้องรับบทเล่นเป็นเกมเยือนซึ่งเกมเยือนเอง ก็ดูมีปัญหามาโดยตลอดครับแนวต้านแบบนี้กระแสแบบนี้คุณภาพที่ดีกว่าแบบนี้เชื่อว่า เจ้าถิ่นครับอย่างฮาลิแฟกครับพวกเขาจะเปิดบ้านและเก็บชัยชนะในค่ำคืนวันนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ คู่ที่2ในค่ำคืนวันนี้ครับจะเป็นเกมระหว่างเกตเฮดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบนที่ทาวครับสำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นจากแนวต้านครับวันนี้เนี่ยเจ้าบ้านอย่างเกตเฮดพวกเขาถูกมองว่าเหนือกว่าอยู่เยอะเลยเงื่อนไขวันนี้ครับชนะ1ประตูเนี่ยทำได้แค่ยกต้องชนะขาดครับด้วยผลต่างประตู2เมล็ดเลยถึงจะได้เฮครับสำหรับคู่นี้นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดภาพรวมมาวันนี้ครับในเมื่อสามารถอยู่ทางด้านทีมเยือนอย่างเบนที่ทาวได้ถึง1ช่วงตัวนัดแนะนำครับมองทีมเยือนอย่างเบนที่ทาวได้เลยครับวันนี้ถ้าพวกเขาจะแพ้เต็มที่เลยก็1เมล็ดไม่เกินนี้อย่างแน่นอนและมีโอกาสที่จะบุกมาแบ่งแต้มหรือว่าเสมอกับเกตเฮดได้ด้วยครับเจ้าถิ่นอย่างเกตเฮดครับแม้ว่าอันดับคะแนนในลีกเนี่ยพวกเขาจะดูดีกว่าทีมเยือนอย่างเบนที่ทาวอยู่เยอะแต่ว่าคุณภาพโดยรวมจาก5เกมหลังสุดเนี่ยถือว่าผลงานของพวกเขา drop ไปเยอะมากครับไม่สามารถชนะใครได้เลยเสมอ2และแพ้ติดต่อกันมาถึง3เกมติดๆครับส่วนทีมเยือนอย่างเบนที่ทาวครับอันดับคะแนนในลีกเนี่ยเป็นรองเยอะก็จริงครับแต่คุณภาพโดยรวมของพวกเขาตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังมีความมั่นอกมั่นใจรักษามาตรฐานได้ดีครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการ สะดุดแพ้ไปเพียง1เท่านั้นและเก็บชัยชนะไปถึง3เกมเสมอ1เกมแม้ค่ำคืนวันนี้จะเสียเปรียบด้วยการรับบทเล่นเป็นเกมเยือนแต่เกมเยือน5เกมหลังสุดพวกเขาหลุดแพ้ไปเพียง1เกมครับคุณภาพแบบนี้มองว่าวันนี้จะสู้กับเจ้าบ้านอย่างเกตเฮดได้สนุกอย่างแน่นอนครับมีโอกาสบุกมาลุ้นแบ่งแต้มได้เป็นอย่างน้อยเพราะฉะนั้นคู่นี้มองทีมเยือนอย่างเบนที่ทาวได้เลยครับ คู่ที่3ครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างโรดเดลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทางด้านบอสตันยูไนเต็ดครับคู่นี้จากแนวต้านเนี่ยก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้เจ้าถิ่นอย่างโรดเดลถูกมองว่าดีกว่าครับเงื่อนไขวันนี้ต้องเปิดบ้านและชนะเท่านั้นถึงจะได้เฮครับแต่ว่าสำหรับคู่นี้เนี่ยมองจากแนวต้านและผลงานโดยรวมของทั้งสองทีมเนี่ยต้องบอกว่าการเลือกข้างใดข้างหนึ่งครับเป็นงานที่ยากสำหรับค่ำคืนวันนี้จริงๆเพราะว่าผลงานโดยรวมเนี่ยดีด้วยกันทั้งคู่แต่มีกระแสหนึ่งที่น่าชอบมากๆสำหรับคู่นี้ครับไปดูสถิติกันก่อนเลยเจ้าบ้านอย่างโรดเดลครับคุณภาพโดยรวมยอดเยี่ยม5เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยเก็บชัยชนะไปถึง4เกมและเสมอ1เกมครับประกอบกับเกมนี้เป็นเกมในบ้านสถิติในบ้านแม่ถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมคาดหวังกับพวกเขาได้ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ววันนี้ประมาททีมเยือนอย่างบอสตันไม่ได้อย่างแน่นอนครับแม้จะเสียเปรียบด้วยการรับบทเล่นเป็นเกมเยือนแต่ในบทเกมเยือน4เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยมาถึง4เกมติดประกอบกับผลงานโดยรวมครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยไม่แพ้กับใครเลยชนะ3เสมอ2ครับตอนนี้ต้องบอกว่าคุณภาพโดยรวมดีด้วยกันทั้งคู่ครับวันนี้แนวรุกกำลังมีความมั่นอกมั่นใจด้วยกันทั้งคู่และเจาะลึกไปดูครับ head to head ของทั้ง2ทีมที่เคยเจอกันมาจาก5เกมหลังสุดคู่นี้ยิงกันเยอะครับจบบนไปถึง4เกมเพราะฉะนั้นตอนนี้มั่นอกมั่นใจทั้งคู่แนวรุกดีด้วยกันทั้งคู่มีโอกาสที่จะผลิตสกอร์ใส่กันทั้ง2ฝั่งครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ไม่ต้องคิดมากครับมองบนเต็มเกมได้เลยการันตีว่า3เมล็ดมีให้เห็นอย่างแน่นอนครับ3ทีมน่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ไม่ต้องคัดนัดจัดมาให้เลยครับชอบทีมไหนตามมาได้เลยส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ครับแนะนำครับมาตามมาในชมรมไม่ว่าจะเป็นตัว VIP ตัวที่มั่นใจที่สุดในแต่ละค่ำคืนรวมไปถึงชุดอัลบั้มสวยๆและตลาดสดมีให้กันตลอด24ชั่วโมงอย่างแน่นอนครับทางเข้าอยู่ตรงนี้ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ